ไดโนเสาร์น้อยจะไปไหน ฮะไดโนเสาร์น้อยจะไปไหนนี่ ฮะ
มีบูด้วย
มีหมูด้วยโอ้หมูคือตัวน้อยแท้หนู ฮะ
มึงกดด้วย
ไปไปย่างไปพุ่น
โอเค
พุ่นย่างไปนำลุงพุ่นไป ไปย่างไปนำลุงพุ่นไปเร็วๆ อีหยัง อีหยัง ฮะ อีหยัง
ป้าเอานี่ดิ
มามา มาเร็วๆ
พ่อบังดูภาพดูพ่อบังดูภาพ
มึงไปตั้นบ่
ไปตั้น
ไปย่างขึ้น ย่างมันจะบ่ทันลุงน่ะเร็วๆ มาเร็วๆมาเร็วๆ
มาตรงนี้บ่ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ จึ๊บ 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 ฉันบนชอบ
ไปไป นู่ไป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 เร็วๆไปเร็วๆ ไปเร็วๆมันจะบ่ทันลุง ไปเร็วๆไปเร็วๆไต่ไปเร็วๆ ไปไต่ไปเร็วๆไปไปเร็วๆอีกชั้นหนึ่ง สาม
มันจะแฉวะ ไปหรอก น่าเช้าละเฮียแล้วเนี่ย
ไปไปไปไต่ขึ้นไปไต่ขึ้นไป
โอ้โห
ไต่ขึ้นไปไต่ขึ้นไป
ความสูงมาก
สูงไหม
สูง
สูง สูงมากๆบ่
ต้นมาดอกนี้แล้วเนี่ย
เห็นบ่
ว่า
มีซื่ออยู่ห้องไหน ห้องสามส่วนพิเศษสาม มันมาอยู่ห้องรวมเหมือน เอ้าคนน้อยไปไหนล่ะ ไปไปอย่าเอาอย่าปากแห้งอย่าปากแห้ง
พ่อ มีรถทะยานด้วย รถทะยาน
พุ่นบ่แม่นนอนอยู่พุ่นบ่ พุ่น
มัน พ่อ มีรถทะยาน สูงมากเลย
เอาคือได้มาอยู่ห้องพิเศษ จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ <laughs> แต่ว่าอะไร แต่แฝดก็เต็มห้องแล้ว แต่แฝดก็เต็มห้องแล้ว โอ้ แฝดก็ห้องแล้ว ผู้ใดวะนี่หน้าคือกันแต่ว่า ป๊าดแฝดสี่แฝดห้าพุ่นน่ะอุบาทว์แท้
เห็นบ่เนี่ย เอามาแม่จะเปิดไว้โดนยุงที่เขา
ไปไปเข้าไป ยุงสิกัดเอา เข้ามาเร็วๆ มาเร็วๆ มาเร็ว มาเร็วๆ
ย่า